สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาหัด snap กันนะครับ จริงๆแล้วก็เคย ถ่ายลงช่องไปครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้น ก็อันนี้ก็มาดูอีกที อันนี้ก็เป็น วิธีการที่ผมเพิ่งคิดได้นะครับ ก็ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ ก็ก่อนที่เราจะ snap ได้เนี่ย เราก็ต้องเลี้ยวให้เก่งนะครับ จริงๆแล้วทุกอย่างก็เริ่มจากการเลี้ยวนั่นแหละ การ snap ของผมที่จะสอนในวันนี้ก็คือ เราก็จะค่อยๆเลี้ยวให้เร็วขึ้นนะครับ พอ เริ่มเราเริ่มเลี้ยว เร็วขึ้นเรื่อยๆ ก็จะ มันก็จะเกิดการ snap เองนะครับ แต่เพื่อที่จะ ให้ snap ได้เร็วและแรงขึ้น เราก็จะ ใช้แรงเหวี่ยงของแขนช่วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลองดูว่าการเลี้ยวเร็วๆ แล้วก็ มันจะกลายเป็น snap ได้ยังไงนะครับ วิธีการเลี้ยวนะครับ ก็ ฝรั่งก็จะเรียกว่า toe side กับ heel side นะครับ toe side ก็จะเป็นปลายเท้า heel side ก็จะเป็นส้นเท้านะครับ แต่อันนี้ผมขอเรียกว่า front side กับ back side เนาะ front ก็คือด้านหน้าเนาะ back ก็คือด้านหลังนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เริ่มมาก็จะ เลี้ยวช้าๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะผมก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ยังช้าอยู่นะครับ ดูอีกทีครับ อันนี้ผม เลี้ยวเร็วขึ้นนะครับ สังเกตจะมี เสียง นิดหน่อย อ่าอันนี้ก็จะ เลี้ยวเร็วขึ้นอีกหน่อยครับ สังเกตผมจะ ไม่ได้เหวี่ยงแขนช่วยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ snap ไปบ้างแล้วนะครับ อ่ามาดูอีกทีครับ อ่า อันนี้เหวี่ยงแขนช่วยนะครับ ก็ snap ไปนิดนึง อ่า มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า มาดูรอบนี้ อ่า อันนี้ก็เหวี่ยงแขนช่วยนิดหน่อยนะครับ สังเกตดูก็จะเพิ่มความแรงให้กับตอนเราเลี้ยวนะครับ ก็กลายเป็น snap ไปเลย ต่อไปด้านหน้านะครับ ก็เวลาเลี้ยวด้านหน้า อ่า เลี้ยวด้านหน้านะครับ แต่ว่าจะกลายเป็น back snap นะครับ อ่า ค่อยๆเพิ่มความเร็วนะครับ ก็ค่อยๆหัดไปนะครับ เลี้ยวช้าๆให้คล่องก่อนนะครับ ค่อยๆเพิ่มความเร็วไป พอเราเพิ่มความเร็วมากๆ มันก็จะกลายเป็น snap เองนะครับ แล้วก็ถ้าเราเหวี่ยงแขนช่วยก็จะยิ่ง snap ได้แรงขึ้นนะครับ เหวี่ยงแขนช่วยนิดเดียว มาดูกันนะครับ อ่า อันนี้เหวี่ยง เหวี่ยงแขนช่วยนิดหน่อย ครั้งต่อไปนะครับ อ่า อันนี้เหวี่ยง เหวี่ยงแขนช่วยนะครับ สังเกตจะใช้แขนหลังซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกที อันนี้ผมเหวี่ยงแรงไปนะครับ แล้วก็ส่งตัวไม่ค่อยดี ต่อไปก็จะเป็นการ snap แล้วนะครับ เราก็มาดูกัน ตรงนี้ปั๊บ อันนี้ front snap นะครับ front side snap มา มาก็ย่อตัวเหวี่ยงแขนไว้ด้านหลัง แล้วก็เหวี่ยงแขนขึ้นนะครับ เหวี่ยงแขนไปด้านหลัง แล้วก็เหวี่ยงแขนขึ้น อ่า อันนี้ก็จะกลายเป็น snap นะครับ ก่อน ก่อนที่เราจะ snap แบบ แบบ surf นะครับ ก็จะเลี้ยวไปก่อนนิดนึงนะครับ ปึ๊บ เหวี่ยงแขน เลี้ยว เหวี่ยงแขน ตอนที่เราเลี้ยว แขนก็จะไป มือที่ด้านหลังนะก็จะไปห้อยอยู่ที่ข้างหลังละ เตรียมเหวี่ยงนะครับ ดูนะครับ อ่า อีกรอบหนึ่งนะครับ อ๋ออันนี้เปลี่ยนเป็น back side snap นะครับ ก็มา อ่ายังไม่เลี้ยว <laughs> ยังไม่ snap อีกทีอีกที นี่ก็ เลี้ยวไปทางด้านหลังก่อนนะครับแล้วก็ ย่อตัว เลี้ยวไปทางด้านหลังก่อนยกมือขึ้นเตรียมเหวี่ยง ตบมาด้านหน้า ยืดตัว อีกทีนะครับ ดันดันเท้าช่วยนิดหน่อยนะครับ ย่อตัวเลี้ยว ตบ ย่อย่อตัว เลี้ยว ยกแขนขึ้น ตบ ดันเท้าช่วยนิดหน่อย ประมาณนี้ เดี๋ยวอีกรอบนึงครับ ย่อตัว เลี้ยว ง้างแขนตบ ดันขาช่วยนิดหน่อยยกแขนขึ้น อีกทีนะครับ ย่อตัวเลี้ยว ตบ ก็ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ สงสัยตรงไหนก็ คอมเมนต์ถามได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ทำคลิปนี้ก็ขอบคุณ พี่ๆที่ เล่นตรงแถวสปีดยิมนะครับที่ ช่วยบอกว่า มีคนเก็บกล้องไว้ให้ ก็เห็นพี่เขาฝึก snap อยู่นะครับก็เลย ทำคลิปนี้มาสอน ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ส่วนใครสงสัยเรื่องการ snap ก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะครับ ก็อยากให้ฝึกเลี้ยวให้คล่องก่อนนะครับเดี๋ยวก็ snap ได้เองไม่ยาก ครับยังไงก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาชม สวัสดีครับ อ๋อฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ